ใช้ลงมาเบิ่งอยู่หันใช้น้องน้ำเด้
นี่
อยู่เฮือนอยู่บ่
โดย
เห็นเห็นอันผู้นี้บ่บ่แม่นอันนี้ยาย
ย่าเฮานี่
สบายดีอายะสบายดีอายะเด้อ
ก็มา
ใช้
อันนี้
ให้น้องน้ำเด้
เฮานี่นี่
นี่แหละ นี่น้องน้ำ
น้องน้ำบ่นี่
นั่นแหละนั่นแหละ
โดย
มัน <laughs> มันบ่แม่นได้นี่
แม่นบ่ตัวเขาก็ยะ
บ่ตัวก็ได้บ่แม่นนี่
แม่นลูก
แม่นเฮานี่แหละ
นี่แหละ
นี่ได้ลูกเฮาเด้
เพิ่นอยู่ดีมีแห้งแล้วเพิ่นมีแห้งแล้ว
เฮาอยู่ดีมีแฮง
แม่นบ่แม่
โดย
โดย
เบิ่งคักๆแน่
ใช้ใช้ ย่างลงมาพี่เบิ่งอยู่ <laughs> ใช้ใช้หมุนโตให้เพิ่นเบิ่งแน่หมุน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 ปิ้นปิ้นให้เพิ่นปิ้นใช้ปิ้นมาให้เบิ่งอยู่
เบิ่ง
<laughs> อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีพี่น้องเพิ่นอีกแน่
เจ้าสบายดี อยู่ดีมีแฮงบ่อายแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี
อ๋อ
เฮาก็อยู่ดีมีแฮงแล้วเฮาก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วย้อนบุญชุมอายนี่แหละเพิ่งบุญแหละ
ยันบ่แม่นหรอก
เออ
แต่บ่มีชุมอายเฮาก็บ่ได้เป็นคนส่ำนี้แหละเพิ่ง้
โอ
เพิ่งผู้ใหญ่ใจดีแหละ
ย โดยเนาะอ่าโอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้ามาแต่ดนแต่นานเนาะเอ่อแปรแปรนหรือว่าสภาพอากาศก็บางคุ้งบางห้วยยามนี้พี่น้องเอ้ยแห้งแล้งเนาะเอ่อใบไม้กำลังปลงไม้พี่น้องเอ้ยเขียวสะอุ่มเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสู่คนเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันกับบ่าวจันเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันเข้ามาตามคำเรียกร้องขอของ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนเนาะคอมเมนต์เข้ามาหลายพี่น้องเอ้ยเอ่อทั้งทักเข้ามาหานำว่าเวะมาเยี่ยมมายามน้องน้ำนี่เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะคิดฮอดคิดถึงเราเป็นนี่ไดแล้วเราว่าซั่นดีหันไม่แห้งขึ้นอยู่บ่หรือว่าสุดลงอีกแล้วว่าซั่นเนาะหรือว่าจังใดเข้าไปถ่ายไปทำให้เบิ่งแน่ว่าซั่นหลายคู่หลายคนอยากเห็นเนาะเอามื้อนี้พี่น้องไอ้บ่าวจันผ่านมาทางนี้ผู้ดีถือโอกาสนี้เนาะเข้ามาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งบ่าวจันก็อยากเบิ่งคือกันแหละพี่น้องไอ้เนาะหลังจากที่ห่างหายไปโดนนานอาการของน้องเพิ่นเป็นจังใดพี่น้องไอ้หันแห้งหรือว่าแข็งแห้งหรือว่าจังใดพี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งน้ำกันคลิปนี้พี่น้องไอ้ไปบ่าวจันสิพาเข้า พากันเฮ็ดอย่างนี้สองเถ่าเพิ่นกุมขมุมกันอยู่พี่น้องเอ้ยทางนี้ เอ้าแม่ สบายดี
สบายดีลูกเอ้ย
สบายดีพ่อ
สบายดีเลย
โอ้พากันเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
อัน
ค้ำแถวเฮือนไหม
ทำเฮือน
โอ
มันดอกมาแล้ว
้เฮ็ดเองเลยค้ำเองเลย
และ ค้ำเองเลยลูก
อ้าวลูกเต้าไปทางไหนเบิดแล้วซะนี่
อันนี้กะ
เข้าก็ไปแล้วเขา
คอนั่นไม่
เขาไม่ได้ช่วยให้เลย
เฮือนห่างเขาลูกเอ้ย
เอ
แล้วค้ำเฮือน
อ มาค้ำมันมันโยดบ่
โดย
อ้าพี่น้องเอ้ยกำลังขุดกำลังย่อกันอยู่นี่เนาะ
มันโดกหมดเลย
ระวังเด้อมันกึบลงใส่หัวเด้อสองเท่าซ้ำ เนาะ
จ้า
<laughs> อ่าพี่พี่ออกมาพี่ก่อนออกมาพี่ ออกมาเบิ่งออกมาพี่ก่อน มาขอเว้าน้ำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เฮ็ดกระมุมอยู่ อ่าเป็นเฮือนไฟเรามันสุดโตเนาะ
โดย
เออ
บ่มีลูก
สบายดีบ้างครับ
สบายดี
อ๋อน้องน้องอย่ากอดลืมชื่อแล้วแหละ น้องแล้วเนาะ จนใหญ่เป็นบ่าวบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มาแต่เฮียนอยู่นี่นะ
เออเป็นนี่ได้เป็นนี่ได้มาพี่มาพี่อยู่ดีมีแห้งกันอยู่บ่
เช้าอยู่ดีมีแห้ง
โดย
อื
อยู่ดีมีแห้งอยู่
มพี่น้องบ่ได้เห็นกันแต่รุ่นเนาะ
เป็นใครกันนิ้วแล้ว
โดย
เออ
นิ้วทองบีเนี่ยเป็นนิ้ว
พ่อจะพ่อจะปรับเป็นตื่มอีกเป็นนิวทองบีอีก
แค่ อัน
พ่อเป็นบัดนี้
ไอ้หลัง
โดย
โดย
คือจอยลงบ่เจ้า
ยังว่า
นั่นแหละ
จอยลงกว่าเก่าเนาะ
เป็นนิ้วทองบีเนี่ย
อืม
ยังว่า
เออ
กินหักไม้ก็บ่ดี
ขมั่งลูกเออ
โดยใช้
กินเหล้าอีก
ใช้ฉัน น้องน้ำน้องหยังได้เป็นที่ใดอาการเพิ่น
อยู่เฮือนโอ้ยบุญลูกเอ้ย
เอออยู่ดีไม่แห้งอยู่ บุญ
บุญบ่
ดีแล้วโดย
บุญย้อนลูกแหละ
ใส่กอบพาไปเบิ่งโยหันพี่น้องเอ้ยเนาะ
หันแห้งแล้ว
มาเยี่ยมมายามมึงเพิ่นก่อนมื้อนี้ เออน้องน้ำเอ้ยลงมาพี่แน่ ไปทางใดแหละพี่น้องมิตรจีดีสมอยสมีแท้เนาะเนาะ เออใช้ลงมาเบิ่งโยหันใช้น้องน้ำเด้
นี่
อยู่เฮือนอยู่บ่
โดย
เห็นเห็นอันผู้นี้บ่บ่แม่นอันนี้ยาย
ย่าเฮานี่
สบายดีอายะสบายดีอายะเด้อ
ก็มือ
ใช้
อันนี้
ให้น้องน้ำเด้
เฮานี่นี่
นี่แหละนี่น้องน้ำนี่
น้องน้ำบ่นี่
นั่นแหละนั่นแหละ
โดย
มัน <laughs> มันบ่แม่นได้นี่
แม่นบ่ตัวข้อยก็ยะ
บ่ตัวก็ได้
น้ำแหละ
บ่แม่นนี่
แม่นลูก
ของมัน
แม่นเฮานี่แหละ
นี่แหละดีย้อน
นี่ได้ลูกเฮา
ลูกเลย
เพิ่นอยู่ดีมีแห้งแล้วเพิ่นมีแห้งแล้ว
ได้ เฮาอยู่ดีมีแฮง
แม่นบ่แม่
โดย
โดย
เบิ่งคักๆแม่
ใช้ใช้ ย่างลงมาพี่เบิ่งอยู่
เบิ่งคักๆแม่ลูกเอ้ย
ว้ามันมันแม่นบ่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเฮ็ดให้ไทยนาแล้วได้ช่องสมือแล้วไปน่ะ
บ่ ตายแม่นบ่อันนี้
คอยช่องเทื่อเลย
เฮ้ยลงมาพี่ไอ้ลงมาพี่ ผู้เบิ่งแน่ย่างลงเฮือนลงซานแม่นบ่อันนี้ ฟ้า
จื่อจำได้อยู่บ่นี่
บ่ บ่แม่นบ่เอ้ยแม่นบ่อันนี้สาวน้ำ
แม่นแหละ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เฮาก็ดีแล้วเฮาได้หลายเติบแล้วเฮาเฮ็ดเวียกอยู่
โอ
หากินหาครบ
้ ใช้ใช้หมุนตัวให้เพิ่นเบิ่งแน่หมุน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 ปิ้นปิ้นให้เพิ่นปิ้นใช้ปิ้นมาให้เบิ่งอยู่ <laughs> อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีพี่น้องเพิ่นอีกแน่
เจ้าสบายดี อยู่ดีมีแฮงบ่อายแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี
อืม
เฮาก็อยู่ดีมีแฮงแล้วเฮาก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วย้อนบุญชุมอายนี่แหละเพิ่งบุญแหละ
ยันบ่แม่นหรอก
เออ
แต่บ่มีชุมอายเฮาก็บ่ได้เป็นคนส่ำนี้แหละเพิ่งเพิ่งผู้ใหญ่ใจดีแหละ
โอ้ ย โดยเนาะโอ้ยขอบมุกขอบใจพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็บ่ โดย
มากินนี่บ่อยากเชื่อได้ข่อยบ่ ยังบ่เชื่ออยู่ได้นี่เบิ่งแม่น
บ่ข้อยเชื่อแล้วบัดนี้
ฮะ
เพราะว่าคำที่เว้าออกมาน่ะ
เนาะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแบบน้ำเสียงเลาน่ะข้อยจื่อแล้วจื่อแล้วบัดนี้
เออ หลายคนพี่น้องจื้ออยู่บ่พี่น้องเอ้ยแม่นบ่เบิ่งช่อยแน่เนาะ เอ้ย <laughs> งามขึ้นว่านี่เนาะงามอ้วนขึ้นหันแห้ง
เนาะ
กินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับบัดนี้เนาะ
โดยแซ่บอยู่ได้ของกินก็แซ่บ
โอ้ ย เออ
โอ้กลางคืนเราก็ยังกินดีนี่นะ
มี บัดนี้นะ
นอนตื่นมาก็กิน
ใช่มายืนเฮียงกันเบิ่งอยู่ไอ้เพิ่นเบิ่งอยู่
เพิ่นมาแต่เฮ็ด
มึก
มาแต่เฮ็ดเวียก
เวียก
อ
เออ
มาแต่เฮ็ดเฮือนเจ้า
ืมได้เมียใหม่ได้นี่เนาะ
แม่นแหละสำหรับเอื้อเมียใหม่นั่นแหละ
คนงาม สำไรเมียใหม่เลย
โอ้ตอนเรานั้นก็เราจะงามกว่านี้เด้ตอนเราบ่ได้สู้เด้
ตะกี้บ่ โอ้เอาเอานี่ก็ใกล้สิงามแล้วแหละพี่น้องไงเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วอีกจักปีนึงนี่ ได้เมียงามโลดนี่
แม่นแหละ
อันนี้หากับพักพื้นได้นี่พี่น้องเอ้ยจักเดือนก็เฮาบ่ได้พ้อกันนี่
หวังได้ละสามเดือนสี่เดือนเนาะ
เออสักสี่จะเข้าสี่เดือนนี่แหละ
อื
เขาสี่เดือนแล้ว
ม เดี๋ยวมา
นี่เบาเพิ่มเพิ่นมาเทื่อนึง
เกือบบ่พ้อเกือบบ่จื้อดีๆได้กินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
เห็นเจ้าย่างย้วยย้วยอยู่เฮือนป้าเหม็นดาวบ่เนาะวะ
ป้อนข้าวผู้น้อยนี่
เอ๊ะกินข้าวกันยังมื้อนี้
กินหน่อไม้ ข้อยมาแต่เสียหญ้าข้อยก็เอาหน่อไม้ตามทางไปแล้ว
อืม ฮะพี่น้องเอ้ยกินหน่อไม้อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
หาหน่อไม้
ไปเสียหญ้าแทนเด้อมื้อนี้ไว้
<laughs> เอ อ
ขายเฮ็ดเงินช่วยเขาเจ้า
โอ้มีหลายคู่หลายคนสาวน้ำเอ้ยกินฮอดเจ้า เนาะอยากให้ว่าวจันนี่เข้ามาหา
โดย ข้อยก็กินฮอดคือกันแหละ
กินฮอดคือกันอยู่บ่
โดย เมื่อคืนนี้ก็พันเห็นเด้อเพราะว่าคิดว่า ซุมอายมาพี่บ่ผู้ใหญ่ใจดีคือบ่เห็นหน้าบ่เห็นตาเลย
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยอยู่
กินฮอดเนาะ
โดย
อืม
บ่เห็นหลายเดือนเลยเด้
เสื้อเนาะเสื้อว่าหลายคู่หลายคนเอ่อเสื้อว่าอ้ายและเอื้อยพี่น้องเอ้ยเนาะแม่ที่สุดช่วยน้องน้ำเข้ามานี่คือสิดีใจแฮงแต่ตอนนี้
โดย ดีใจแล้ว
เห็นเจ้าแข็งแฮงขึ้นเนาะ
โดย
แม่นเจ้า
นี่ก็ดีใจอยู่บ่ได้เมียใหม่ได้นี่
โอ้ดีใจแหละ
ก็เฮ็ดเวียกก็เฮ็ด
<laughs>
คิดว่า
ไปนำเพิ่นนี่แหละเมื่อยเลย
อืม
เราค่อยไปผู้เดียวเรายันค่อยมองเราไปนำค่อยอีก
ข้อยเมื่อย คันว่าไป
ค่อยค่อยเฮ็
อืม
ย่างนี่ได้สองสามหลักก็พักก่อนสั่นวับอยู่
ดไป
เอออย่าเผาเฮ็ดแห้งได้เด้ออย่าเผาเฮ็ดหนักหลายเดี๋ยวอาการมันสิกำเริบอีก
โดย ข้อยไป ตอนข้อยไปโรงหมอนั่นเขาว่าสิใส่เลือดแต่เขาเขาว่าเจ้านี่ขาดเลือด
อืม
บ่ให้เฮ็ดเวียกแรงเด้อเขาบอก
อืม
ข้อยก็ว่าเออแต่บ่ได้เฮ็ดก็เพิ่นก็มองไปผู้เดียวเห็น
อืม
ข้อยได้เฮ็ดแล้วก็ข้อยก็ไปนำเพิ่นได้เป็นหมู่ซื่อๆทาง
อืม ไปเฮ็ดเวียกหยังอันนี้
ทางให้เสียหญ้า
ไร่ เสียยามมันต้น
โอ
ยามต้น้
ปลูก
รับจ้างนี่บ่
บ่ของเฮ็ดของตัวเอง
ของเราเอง
เฮ็ดของตัวเอง
กันรับจ้างแล้วบ่ไปเขาไป
โดย
อ๋อเฮาเมื่อยก็พักเนาะ
ผู้เดียว
โดย
โอ้ค่อยค่อยเฮ็ดก่อนเด้ออย่าเผาเฮ็ดหนักเด้อ
โดย
เนาะพี่น้องโอ้ได้เมียใหม่งามขนาดบาดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ดีใจนำ
งามก็ย้อนซุมอ้ายนั่นแหละเพิ่งบุญซุม
เออ ก็มีทางเอื้อยปานี่แม่เวียงคำพี่น้องเอ้ยที่สดสวยเจ้าเนาะ
อ้ายและผู้ใหญ่ใจดี โดย โดย
เออชื่อจำเพิ่นได้อยู่ได้ชีวิตใหม่ก็ย้อนเอื้อยเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น
แล้วก็มีแม่เนาะมีหลายคนอยู่สดสวยน้องเพิ่นเข้ามาเนาะ
โดย
ว้าพี่น้องก็ดีใจทางบ่จันมื้อนี้ตั้งมุกตั้งใจเข้ามาเยี่ยมเนาะบ่ได้คิดว่าสิเห็นภาพแบบนี้
โดย <laughs>
คิดว่าโอ้ยสิเห็นภาพน้องเพิ่นแบบใดเด้ว่าซั่นเอ้จังแม่นบ่ลองจ้องจ้อยคือเก่าบ่เนาะว่าซั่นเนาะเออมาแล้วตุ้ยดีมีพญาพี่น้องเอ้ย
ข้อยไปโรงหมอเทื่อหนึ่ง
อืมตั้งแต่นี้บ่
ไปบอกเขาเจ้าก็ทวงแม่นบ่บ่แม่นจังได๋บ่เด้อก็
เออ
บ่ได้กินอีกยาวันโลกก็บ่บ่ทันได้ครบ
<laughs>
เขา
ข้อยไป
เออ
จึงเว้าได้หยังให้มันกินโลดเด้อไปไปตับเฮาก็มันก็ไข่ท้องเฮาก็ส่ำนี้แหละว่าขออนุญาตนำ
เอายาตลอด
เออ
ส่ำคนแม่ม่านแล้วเห็น
โอ้
มากินหากไม้นำกับเพิ่นอีก
เขาเห็นหยังก็ให้กินโลดเขาบอกอย่าให้มันจก
หากไม้ปัวตับ
อืมแบบว่าเพิ่นทำใจเลยเนาะแบบว่าเฮาอยากหยังให้กินโลดนะเนาะ
อยากหลับ โดย
เออพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะชีวิตพี่น้องเอ้ยให้ชีวิตใหม่คนได้เนาะอืมพี่น้องเอ้ยมีจริงเด้อปาฏิหาริย์มีจริงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย บัดข้อยละมาแต่พุ่นก็บ่มีแนวคิดแหละเงินก็บ่มีคำก็บ่มีแล้วไปกินยาหางไม้อีกนำคนบ้านอะไรนำเอื้อยน้องมาซอยแน่
เออ อืม ดีตัวนี้เนาะถือกับเจ้าเนาะโอ้ยบูชาเพิ่นไว้เด้อ
โดย โดย โดย
เนาะเออกินตลอดพี่น้องเอ้ย
โดย
เอออย่าคือขาดบาดนี้เนาะ
โดย
มาสามามื้อนี้พี่น้องทางบ่จันก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนซ้ำ
โดย
มีแต่แนวอยู่แนวกินนี่แหล้วมาเพิ่มให้อีกเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิมามอบให้ทางลาวก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะอ้ายเนาะดีใจนำเด้อ
โดย
เจ้า
เออขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยไปมาเอานำกัน <laughs> เออมีตู้ก็มาเด้อมีตู้ผู้ตู้เด้ออ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอ่ามื้อนี้ทางว่าจันมีทางอ้ายใจดีเนาะอ่ามอบคุแล้วก็มีทางถุงยังชีพอ่ามีหมักหมูอันนี้ว่าจันซื้อเองอันนี้ของบาบุญเพิ่นซื้ออันนี้ว่าจันซื้อติดมาฝากอยากให้เจ้าได้กินเนาะหมากองุ่นเคยกินอยู่บ่
โดย
เคยอยู่เนาะ
เคยตอน ไปโรงหมอ
เอออันนี้เป็นถุงยังชีพ มีครบเลยในนี่มีข้าวมีข้าวต้มขนมอยู่นี่เนาะ
โดย
เออเป็นของทางยาย ลำไยบัวใหญ่โคราชเด้อเพิ่นอยู่โคราชเนาะ
โดย
เออของยายเพิ่น แต่ว่าตัวนี้เป็นคู่ของอ้าย ใจดีอยู่วังเวียงเพิ่นฝากมาให้แจกเนาะ
โดย
เอาไว้หามน้ำเด้อตัวนี้เด้อ
โดย
เอาของเจ้า <laughs> เอาอันนี้ไปกินเพิ่มเลือดเนาะ
โดย
เพิ่มเลือดเพิ่มยางพี่น้องไงโอ้ยเอาอุ้มเอาเด้อ ใช้อันของมีตู้ของเจ้าเด้อตัวนี้เด้อ ได้ชุดหนึ่งคือกันของเจ้ากันเนาะ เอามาฝากเด้อเอาไว้กินพี่น้องเลย เออ <laughs> อ่าไผยังขาดน้องๆเพิ่นบาดนี้พี่น้องอืมนะ อันน้องน้อยมาเด็กน้อยเพิ่นมาบาดนี้มา <laughs> เออ
ขอบอกขอบใจเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีขอให้อยู่ดีมีแฮง
โดย
ปรารถนาสิ่งใดเฮาขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้น นอนมื้อค่ำให้ได้เงินหมื่นตื่นมื้อเช้าให้ได้เงินแสนเงินล้านเด้อสาธุขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย โดย จ้า
ไปไสนี่ให้คนฮักคนแพงคือจุมอายฮักแพงน้องนั่นแหละ
โด
สาธุ
ยเนาะเอาพี่น้องเอ้ย ดีใจดีใจเนาะได้ชีวิตใหม่อ่า อ่านี่ลูกว่าสองคนนี่
โดย
โอ้ยเอามาครับ บักละ อ่ะ หนุ่มมือหนุ่มมือ เออหนุ่มมือว่านี่ใดก่อนภาษาเจ้า
โดย ก็ก็
ตะกบ โอ้ตะกบ ตะกบตะกบ <laughs> อันนี้หมอใหญ่หมอนี่พี่น้องเลยเนาะ เออเอาอีล่ะ ขนมเด้อโอ้ยพี่น้องเลยอ่ะน้องรออ่ะน้องแล้วเนาะ อ่ะขนมขนมขนมมาแจกก่อนมื้อนี้ อ้าวพี่นาง <laughs> เอาครับ เอาคนงาม <laughs> เอาบักละ เอาอีละฮาโตพี่น้องเลยเนาะมีแต่คนงามๆอืม โอ้อันนี้น้องเจ้าบ่
ลาด
หลาน ผู้พี่น้องเอ้าสองอันเด้อสองเจ้าเด้อ เอออันนี้ของ อายะ สามก้อนโลดเจ้าเด้อ <laughs> เออโอ้ยพี่น้องเอ้ย เนาะ เออยินดีดีใจน้ำทั้งน้องน้ำเพิ่นมื้อนี้เนาะถือว่าได้ชีวิตใหม่ได้ อ่าการใช้ชีวิตใหม่เนาะ บ่อยากเชื่อเลยเด้พี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะเบิ่งแม่ โอ้ย <laughs> ดีใจดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเบิ่งซะบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเข้าไปเบิ่งอยู่เฮือนชานบ้านช่องเจ้า ขึ้นเบิ่งอยู่เทิงเฮือนหั่นพี่น้องเอ้ยเนาะได้หยังนี่เด้อันนี้ไผก้อนี่
นี่น่ะ ย่านี่นะ
โอ้เพิ่นมาดิ้นนำบ่
โดยย่าเพิ่นเลี้ยงเฮาแต่น้อยเพิ่นแหละ
เออ เอเพิ่นมานอนอยู่พี่บ่
โดย
โอ
นอนน้ำลาด้นี่คือ
บ่ยาย <laughs> พาขึ้นไปเบิ่งอยู่เฮือนซานเจ้าเป็นที่ใดแล้วพี่น้องเอ้ยพากันรับกันนอนอยู่แบบใดเด้เนาะเออ เออเป็นหมู่บ้านน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อยู่กันกระลบกระแลบอยู่เฮือนไผเฮือนมันป้าผู้เนาะมุงจูพื้นจูไผก็ยังคือเก่าเนาะ
โดย
เอ
หาสิฟื้นได้
อ ฮะ
หาสิฟื้นว่าหาสิเราสิมีแห้งนี่จะว่าเอาไปตัดเสาก็ได้เสาหนึ่งเลยไปตัด
เออ โอ้หากำลังเริ่มเอ่อใช้ชีวิตใหม่เนาะกำลังพื้นกำลังสิมีชีวิตใหม่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่า
เจ้า
<laughs> เออ
คิดว่ามันสินั่นแล้วแต่
อืม
บ่ได้โซบ่ได้แป้งวันนี้จะมันค่าเวียกอีกวันนี้ค่าทางให้อีกวันนี้
อื ม กำลังว่าสิเตรียมเฮ็ดเสาใหม่อยู่บ่
เจ้าไปหาตัด
อยากสอนใหม่นี่
ซ้อนใหม่
ปัดลมมามันติงแหงอีดี
เออ เนาะแม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
มันสิเฮ็ดคำไว้ถึงหัว
อันนี้ก็นี่น่ะดอกเบิดแล้ว
ข้ามตัดเสา
เนาะอ้ามันสิมันสิไหวอยู่บ่เนี่ยมันระวังเด้อลูกเต้าระวังตกเด้อ
โดย
เนาะมันหลอกเบิดแล้ว
ตัดเสามันก็หักนะนี่นะไอ้ว่ามันบ่ฮู้แนวเฮ็ดเลยมีแต่มางนั่นแหละ
อื ม
ก็ว่าแป้งนี่มันหักโลดมัน
โดย เนาะพี่น้องเนาะ
ดอกหมด
เออกะเรื่องลูกเรื่องเต้าเด้สิเอาอีกอยู่บ่เนาะ
บ่สองคนนี่แหละ
พอแล้วเนาะ
โดย
อืมเดี๋ยวเดือดยางบ่พอเพิ่นเนาะ
โดย
เออเดี๋ยวสิบ่ลองจ้องจ้อยมาอีกได้หั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยอ่าแปลกตาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นึกว่าเราเอาเมียใหม่เมื่อกี้นี่ย่างออกมาเพราะว่ามันบ่แม่นนะน้องน้ำว่าซั่นเนาะ <laughs> เออหลายคู่หลายคนแล้วบ่เชื่อแท้นอนเลยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเออโอเคเลยพี่น้องเอ้ยอ่ะเนาะ
เพิ่นก็จะว่ากะสิบ่ได้เป็นคนแล้วจะว่าบุญเพิ่นยังว่าได้เป็นมาเป็นคนให้แม่
อืม
ข้อยไปนมัสการก็คือกันเขาบอกเขาจะบ่จื้อ
อยู่โอ้ยว่า
อืมเจ้าค่ะเออเข้าศาสนาหยังเจ้าน่ะ
ศาสนายิสเตียน
เออพระเยซูบ่
โดย
โอ้เป็นจั่งใดเพิ่นเจ้าไปกราบนมัสการกันจนเพิ่นจนบ่จื้อบ่
โดยบัดข้อยคิดนั่นเขาบ่จื้อเขาว่ามันไผหั่น
เออ
เขาว่าผู้นี้แหละเราตายแล้วเขาว่า
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาซะโอเคมื้อนี้ก็บ่ว่าจันก็บ่มีหยังมาฝากหลายเนาะมีแต่ถุงยังชีพกับคุอันหนึงอ่าก็อ่าเป็นเกิบก็บ่ได้ติดมาซ้ำเดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นแหละสิแจกเกิบพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเอาเงินไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเด้อซื้ออันแนวกินแซ่บๆเด้อ
โดย
เพิ่มวิตามินให้ตัวเองแหน่เด้อ
โดย
ซื้อไข่มากินเนาะ
โดย
กินไข่กินนมเด้อ
โดย
เออแต่ว่ากินหน่อไม้จะกินหลายหน่อไม้เนาะ
โดย
<laughs> อ่ะอันนี้เอาให้เจ้าเด้อ
สาธุ
เออเอาให้เจ้าพี่น้องเก็บไว้เนาะพี่น้องเอ้ยดีใจดีใจนำเด้อ
ข้อยก็ดีใจคือกันซุมอายมาคิดว่ารถไฟเด้มาเพ
<laughs>
คู่คืนนะตื่นแล้วเรากินข้าว
เออ ซื้อรถใหม่มาเนาะบ่จื้อรถเนาะ
โดย โดย
อืมขี่รถใหม่
จนโลก
เออเอาจังซั่นมื้อนี้บ่าวจันเมื่อปะก่อนเด้อ
โดย
มื้อหน้ามื้อในมีโอกาสเพิ่นเลยสิเข้ามาดินน้ำอีกเนาะ
โดย
เออมาเทื่อหน้าให้งามกว่าเก่าได้เด้อ <laughs> บ่แม่นสิเป็นคือเก่าอีกได้เนาะ
โอ้บ่เป็นแล้วบัดนี้นะ
เอ อบ่เป็นเด้อเนาะตั้งชีวิตใหม่ใช้ชีวิตใหม่ให้มีความสุขบัดนี้เด้อ
ดีดีเลยเด้อ
โดย
เนาะระมัดระวังรักษาสุขภาพตัวเองไว้เอ่อเงินคำกำแก้วนี่หามื้อใดก็หาได้เนาะ
เจ้า
เอ่อชีวิตเฮานี่หาบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเอ่อรักษาตัวเองก่อนเนาะเอ่อเอาเมื่อปะก่อนบัดนี้
เจ้าสบายดีขอให้เพิ่นโชคดีเด้อเมื่อก็ให้ตลอดปลอดภัยขอให้
เจ้าสบายดี มันเจ็บอย่าได้คนไข้ยามี
โดย
อยู่ดีมีแรงเมื่อทุกผู้ทุกคน
ทางผู้ใหญ่ใจดีก็เพิ่นอยู่ดีมี
ทาง
โดย
แฮง
ผู้ใหญ่ใจดีพร้อม
ให้เพิ่นร่ำให้เพิ่นรวยเด้อ
<laughs>
เพิ่นช่วยผู้ค้า
ให้เพิ่นได้
เออ เอาตั้งใจเบิ่งแยงลูกเมียเด้อไอ้ก็เด้อบัดนี้เนาะฮักแพงกันเด้ออย่าให้อย่าว่ากันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
โดย
เออเอาเมื่อปะแล้ว <laughs> อ่ะมาดำมาลาทางประตูเพิ่นก่อนบัดที่นี่พี่น้องกันทางนี้เนาะกำลังจกกำลังไง่กันอยู่โอ้ยค่ำเฮือนค่ำเสาพี่น้องเอ้ย
ข้าวก็เป็นคนก็เป็นคนนั่นลูกคนน่ะ
เออ <laughs> เออบ่บังคับเฮียนอยู่บ่เจ้ากะ
โดย
โอ้มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้เนาะ
มาแล้ว
ไปมาแล้ว
โอ้วันจันทร์มื้อนี้อยู่ปอใดแล้วบักล่ะ
ปสี่
อยู่ปสี่
โดย
เออเป็นที่ได้รถถีบเจ้ายังขี่คือเก่าอยู่บ่
โดย
โอ้เอามาเบิ่งอยู่บักล่ะเอามาเบิ่งอยู่ยังหันหันยังมั่งคือเก่าอยู่บ่ <laughs> เออเนาะน้องแล้วพี่น้องเอ้ยเออน้องแล้วแล้วก็พ่อพ่อยังก่อพ่อตู้ยังก่อ
อ่าพอทุนนี่พอตู้นี่บ่
โดย
ชื่อพอตู้บ่
ซื้อเจ้านะซื้อประตูทนเนาะพอทน พอสี สีทนได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่านี่รถถีบยังคือเก่าเนาะบักล่ะเนาะ ทางลุงเฮิมเพิ่นมาเยี่ยมเจ้าโดนเติบได้บ่
โดนแล้วจาก
โดนแล้ว
เออ
หลายเดือนช่องเดือนคุณบ่
เออมาแต่ดนพุ่นแหละเนาะบ่ได้แวะมาเลย
โดย
เออบ่ได้บ่ได้นั่นบ่บ่ได้โซ่บ่ได้เป็นหยังบ่ลูกล่ะ
โดย
อืมขี่ได้ปกติเนาะ
โดย
เออ
หักหักนี่หัวล้ม
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะเอ่อรักษาเอาพี่น้องเอ้ยรถถีบเจ้านั่นแหละเนาะเนี่ยใดมันสิอยู่นำเจ้านานๆเด้อ
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะเอาเราบ่าวกับบ่มีหยังมาให้เจ้าซ้ำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราบ่าวเอาเงินให้อันไปซื้อกินอยู่ในโรงเรียนเด้อ
โดย
มื้อหนึงเจ้าซื้อกินอยู่โรงเรียนเบิดจักพันบักละ
อืม ห้า
เบิด ห้าพัน บ่ โอ้ซื้อกินหยังแน่ไป
ซื้อกินขนม
ซื้อขนมซื้อน้ำเนาะ
โดย
อื
น้ำเขาจี้
ม <laughs> ตั้งใจทำใจเฮียนเด้อพวกหลานเด้อเป็นมุกเป็นใจเอาเนาะ
โดย โดย
เอ่อเจ้ายังน้อยอยู่ตอนนี้เจ้ายังมีโอกาสหลายเนาะ
โดย
สักมื้อสักวันเจ้าอาจพบพ่อ อาจสิรวยกว่าอ้ายก็ได้เด้เนาะ
โดย
เออตั้งใจเอาเนาะ เออบางเทื่อเจ้าเฮียนเก่งเซ็งได้ มีทุนมีฮอนไปเฮียนต่างประเทศเนาะมาได้เป็นเจ้าเป็นนายก็ได้เด้เนาะ
โดย
เออเป็นตำรวจตำรวจนำทงหนทางก็พ่อละบ่าวก็ ให้ละบ่าวผ่านนี่เด้อเนาะ <laughs> เออเอาอย่างสั้นมื้อนี้เราว่าเอาให้เงินไปซื้อกินอยู่โรงเรียนเด้อห้าสิบพันเด้อ สู้ๆสู้ๆเนาะ เออตั้งใจเด้อ <laughs> เอาเมื่อป้าก่อนสำกลาบ่ดี สบายด
สบาย ก็ย้อนลูกนั่นแหล้วเอาไปนะ
ีเนาะ โดยโดยโดยพอเด้อ
เรียนก็ได้ย้อนลูกนั่นแหละลูกเอ้ย
กว่านี้
อืม <laughs> เออมื้อหน้ามื้อในสิมาดินน้ำใหม่เด้อพอเด้อ
ให้อยู่ดีมีแรง โดย
เออสู้ๆสู้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ได้ถุงยังชีพกับคุเนาะ <laughs> เออเอาสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อืมนี่ เฮือนชานแล้วก็ได้ มันดอกบ่ได้เนาะ อ่า อืม โอ้ย จังว่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละเพิ่นว่าบ่มีหยังในโลกนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสิยืนยัง คงกระพันได้ เอ่อนับมื้อนับวันมันสิฮิตสิฮอนมันสิเหี่ยวไปคนเฮาก็คือกันเนาะ นับมื้อนับวันก็สิเฒ่าสิโอ สิเป็นต้นไม้ใกล้พังไปเรื่อยๆ เอ่อมีแต่คุณงามความดีพี่น้องเอ้ยที่สร้างไว้เนาะ เอ่อหักกันแพงกันไว้เด้ออย่า อ่าผิดอย่าเถียงกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เด้อเมื่อปะเด้อพอเด้อ สบายดีบักหล่าเด้อ เออ <laughs> โดยมื้อหน้ามื้อในสิมาดินน้ำใหม่เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยกะ มื้อนี้เนาะถือว่าปรากฏการณ์ใหม่พี่น้องเอ้ยว่าจันกะบ่เคยพบบ่เคยพ้อ บ่เคยเห็นปรากฏการณ์นี้จักเทื่อเนาะ คน คนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ซึ่งแบบว่าเว้าตรงๆเลยเนาะ มีหลายคู่หลายคนหลายเห็นน้องน้ำเพิ่นตอนนั้นนี่ ว่า ว่าซั่น ไผเห็นก็บ่รอดและว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อแต่ว่าปาฏิหาริย์มีจริง เอ่อมาวันนี้เราเป็นคนงามพี่น้องเอ้ยหันแฮง เนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยอ้ายพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ใจดีเนาะที่ เติมหืดเติมยาเติมเลือดเติมยางให้เราเนาะจนเกิดให้มี ปาฏิหาริย์มีจริง ในครั้งนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคนคนหนึ่ง สามารถกลับคืนมาได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยดีใจในเนาะครอบครัวของเพิ่นเอาใช้ชีวิตบัดนี้ก็ขอให้จงบ่ประมาทเนาะพี่น้องเนาะเอ่อรักษาสุขภาพ เอ่อกินดิบกินแดนก็อย่ากินพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อรักษาตัวเองเอาเด้อชีวิตเฮาพี่น้องเนาะบ่มีไผช่วยได้มีแต่เฮาเองนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยช่วยตัวเองเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ก็ล่ำลาพร้อมบรรยากาศ อ่าหมากหุ่งกำลังสิสวยปลายพี่น้องเอ้ยปูเนาะแกแม่มอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่ะชีวิตใหม่ กับวันใหม่ๆมื้อนี้เนาะ ขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเด้อ